สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เรามาอยู่กันใน map My Restaurant นะครับผม อัปเดตใหม่ Market นั่นเอง ผมเนี่ยไม่ได้เข้ามานานพอตัวนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ผมก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย ผมก็ได้ทำการฟาร์มนิดหน่อยเนี่ยผมตังค์ไม่ได้เยอะหายเลย เนี่ยผมไม่ได้เยอะเลยสำหรับณจุดนี้นะผมณปัจจุบันนะครับ อ่ะก็ พวกเอ่อคำอธิบายก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไรนะผมอัปเดตใหม่นะผมก็จะมี global market นะครับผมก็จะเป็นแนวแนวตลาดแบบว่าซื้อขายข้ามเซิร์ฟเลยนะผมคือซื้อขายแบบว่าทั่วโลกเลยนะครับ นี่เลย sell limited item ขายของ limited ให้กับ player อื่นๆทั่วโลกอ่าเป็นครั้งแรกที่มีใน Roblox นะครับผมแล้วก็ limited item เนี่ยผมถ้ามันขายออกไปแล้ว นั่นแหละคือจบครับผม นั่นแหละ แล้วก็มีธีมใหม่เนี่ยผม Penthouse นะครับผม Penthouse เป็นแนวๆแบบว่าออกแนวๆแบบธีม colorful หน่อยนะครับผม แล้วก็ แปด new items อันนี้ก็อยู่ใน shop เนาะของเกมนี่แหละ เนี่ยผม ตามนั้น plus more มีอื่นๆอีกมากมาย แต่มันเขียนมาแค่นี้กูอ่านแค่นี้ โอเค ไป เจอในเกม โอเค เปิดมา intro เหมือนเดิม ตอนนี้คือผมมาอยู่ในเซิร์ฟวีใครก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มีเขาเป็นเพื่อนกูเลยใช้จังหวะนี้สอยเลยจบ นะครับผม ในส่วนของอ่าอย่างแรกเลยเนี่ย ตรงตรงนี้ไม่มีอัปเดตอะไรเนาะ แล้วก็ในส่วนของร้านอาหารผมนะครับ ที่แรกเนี่ยจะเห็นผมแบบว่าจัดเรียงวางเป็นแนวอย่างสวยเลยใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยผมผมได้ทำการทำสูตรที่ เจ้าเต้ยเนี่ยผมเต้ยซีเอสนะครับ แนะนำมานะผมผมก็เลยลองทำดูโอเค ก็ไม่เสียหลายนะผมเพราะว่า หลังๆมาเนี่ยผมไม่เน้นความสวยงามนะครับ ผมเน้นคุณภาพนะผม คือจัดโต๊ะทองแบบสุดๆแล้วอะประมาณเนี้ยในเนี้ยผมก็ก็จะได้โต๊ะทอง max สุดนะผมสามแถว แล้วก็ อีกแถวนึงก็เกือบสุดแล้วเหลืออีกสองตัวนะผมเหลืออีกสองชุดนะครับ แล้วก็ที่ผมสังเกตได้เลยเนี่ยใน patch นี้นะครับผม ฟอร์สองอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเพราะว่าร้านผมก็แบบ กระจอกงอกง่อยมาก ในส่วนของชั้นสามผมผมตั้งเป็นจิวเวลรี่รัวๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลย คือคือถามว่าเซเลบเข้าเยอะไหม ก็ไม่ แล้วถามว่ากูได้ยินเงินเยอะไหมก็ไม่ แล้วถามว่ามันคุ้มไหม แล้วแต่คนครับ อืม จบครับผม ในส่วนของ The Shine เนี่ย เออพีระมิด สิบ เอ็ม นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมว่ามัน โอ พี ขึ้นนะครับ โอ พี ขึ้นยังไง ก็คือจากแต่ก่อนเนี่ย มันจะมี cooldown ประมาณสะเอ้ยสี่สี่สิบใช่ปะสี่สิบสามสิบถึงสี่สิบชั่วโมงผมก็คือตีไปประมาณว่าประมาณสองวัน เออ cooldown สองวัน นิดๆบวกลบนะครับผม แต่ว่าณตอนนี้ถ้าที่ผมลอง activate the Shine ไปเนี่ย ในช่วงเย็นๆของวันนี้เนี่ยผม ก็น่าน่าจะอยู่นี้ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะครับใกล้ๆสี่ทุ่มละ เมื่อตอนเย็นๆเนี่ยผมกดไปเนี่ยแล้ว The Shy มาทำงานปุ๊บใช่ปะผม ตกใจอย่างนึงเว้ยก็คือ cooldown ของ The Shy เนี่ยมันดีขึ้นนะผมมันเร็วขึ้นเยอะมากๆนะผมจะประมาณสามสิบชั่วโมง เนี่ยผมจากประมาณสามสิบ สี่สิบชั่วโมงก็จะเหลือประมาณ สิบสี่ชั่วโมงผมผมผมจำเวลาได้เลยสิบสี่ชั่วโมงแน่ๆผมเพราะฉะนั้นก็ ผมเพิ่งจะกดไปเมื่อประมาณประมาณหกโมงหนึ่งทุ่มเนี่ยผม ผมกดไปนะครับ ขอบอกเลยว่า cooldown เร็วกว่าเดิมนะผมใครที่อยากใครที่แบบว่ามีตังค์แบบว่าเหลือ เหลือเนี่ยผมแบบว่าหลักร้อยล้านอะไรเงี้ยถ้าถ้าใครอยากจะจัดก็จัดได้นะเออแล้วก็ในส่วนของ ไอ้ลูกค้ารับเนี่ยผมก็ได้เพิ่มมาห้าแล้วนะผมจริงๆคือ เอ่อได้แบบไม่ต้องกดชายมาสองได้ตอน เอ เอฟ เค ตอนไหนกูก็ไม่รู้นะครับ โคตรดวงเลยแล้วก็อย่างอื่นผมก็ไม่มีอะไรมากละนะครับ ในส่วนของ Market เนี่ยอัปเดตนี้สำคัญ เนี่ยผมอัปอัปเดตนี้อัปเดตใหญ่สำคัญแต่กูเสือกมารีวิวร้านอาหารตัวเองสุดยอดไปเลยแหมอินดี้ชิบไก่โอเคนะผมในส่วนของการขาย item เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะผมสาม หก เจ็ด มันมีแค่เจ็ดเองนะ ฮะ What? โอเคก็เอาเป็นว่ามีตามนี้นะผมมี Fil เอ่อ futuristic table เนี่ยผม futuristic chair แล้วก็ coffee machine wooden sign modern sign แล้วก็ luxury sign แล้วก็จะมีในส่วนของ เหมือนกับแบบ เอ่อ eternal statue นะครับเป็นประมาณว่าเอาเอาร่างโคลนร่างวิญญาณของเราอะเออประมาณว่าแบบกูกูเป็นผู้ใช้ stand อะไรวะเนี่ยเออแล้วก็เอาเอาเอา stand ของเราจับจับจับยัดไว้ตรงนั้นอะเออนั่นแหละประมาณนั้นเลย นะครับแล้วก็ตีใหม่นะผมก็จะเป็นอันนี้ผม penthouse นะครับผม นี่แหละ penthouse เป็นแนว colorful หน่อยนะครับถ้าจะดีกว่านี้คือมึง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 ช่วยไล่ไป อาร์ จี บี หน่อยได้ไหมอยากได้มากเลย <laughs> ถ้าถ้าถ้าคือถ้าเกิดว่ามีลาย อาร์ จี บี เนี่ยผมน่าจะจัดนะเว้ยคือ เก้า เอ็ม เนี่ยถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ผมแต่ว่าผม ชอบแบบเดิมมากกว่ามันดูโปร่งๆดีอะนะครับอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากผมแล้วก็ข่าวร้ายเนี่ยผมข่าวร้ายเนี่ยก็คือเห็นโต๊ะทองเห็นเซตตรงนี้ไหม อ่านี่แหละตรงตรงนี้เลยผม What สี่จุดห้า เอ็ม นะผมสี่ล้านห้าแสนนะผมตอนนี้ไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับสามารถซื้อได้แค่ตรง shop ตรงนี้เท่านั้นนะผมตามนี้เลยแล้วก็เก้าอี้เนาะ หนึ่งจุดห้า สี่จุดห้า จำราคาพวกนี้ไว้นะจำไว้ให้ดีเลยนะแม่ง buff อย่างสูงผมสู้ราคาไม่ได้จริงว่ะนี่นะครับตรงนี้คือ Market เนี่ยผมอ่า ตรงนี้คือ global market นะครับสามารถเข้ามาได้เลยอยู่ตรงข้ามกับ Big Shop นั่นเอง yeah แล้วก็กด E นะผมกด E ปุ๊บก็จะเป็น Market ขึ้นมานะครับ Royal Table เห็นไหมราคา ห้า เอ็ม เฮ้ยอันนี้ถือว่ายังถูกนะ <laughs> อันนี้คือยังถูกนะบอกเลยอันนี้คือถูก ห้า เอ็ม เนี่ยถูก กูจัดเลยแล้วกัน อ้าวเรียบร้อยครับผมนะถ้าเกิดว่าใครใครซื้อไม่ทันมันก็จะประมาณเมื่อกี้นะผมก็คือ แบบว่าคือถ้าเกิดว่าเจอปุ๊บอะต้องให้รีบซื้อเลยนะครับไม่งั้นคุณพลาดโอกาสดีๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างผมกดเมื่อกี้คือแบบไม่ต้องแย่งกันกดอะก็ในส่วนของเอ่อไอเทมที่จะขายนะผมก็สามารถขายไอเทมได้เนาะส่วนไอพวกนี้คือ คำว่ามีเกมอะเนาะมีหิวตังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ห้าสิบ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 รวมๆแล้วก็ สองร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผมถ้าเกิดจะปลดล็อกหมดนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ย เออมันมันมันจะมีแถบให้เลื่อนลงข้างล่างปุ๊บแล้วก็เป็นสล็อตเพิ่มเป็นร้อยร้อย อาร์ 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 หรือเปล่าเนี่ยโอเคเป็นไงบ้างเอ่ยคลิปนี้ สาระ แทบจะไม่มีบวกกับมีด้วยละมั้ง ก็ ประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> ส่วนมากจะเป็นการรีวิวร้านอาหารตัวเองมากกว่า <laughs> อย่างชอบเลย โอเคเนี่ยผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน บ๊ายบาย คลิปนี้ตัดใช้นะขออภัยอุอิ